สนามที่1เองก็เริ่มต้นขึ้นแล้วเหมือนกันนะฮะฮันเตอร์ในชุดเสื้อสีแดงครับสวนหลวงในชุดเสื้อสีฟ้าครับ0-0ครับเกมผ่านไปนาทีเศษๆนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ1ใน2ทีมนี้ครับจะได้ไปต่อในเกมรอบ16ทีมสุดท้ายครับทำการแข่งขันในคืนวันพรุ่งนี้นะ
ก็ขอบคุณทีมงานชมรมบ่ายสามด้วยนะคะ ไว้เจอกันชิวๆครับปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งสำหรับแฟนๆทั่วประเทศที่เข้ามาติดตามรับชมการฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจชมจากที่ไหนทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ โอ้แล้วโอ้โห จังหวะลุ้นประตูของสวนหลวงค่ะซัดลูกนี้แม่ยังติดเซฟของธาราทิพย์ค่ะ และไม่ใช่ใครที่ไหนด้วยค่ะ นี่คือเจ้าของรางวัลดาวซันโวจากระดับดิวิชั่น 5 นะคะ
ไปดูเกมกันครับ ตรงนี้เจ้านนท์แหมไม่คิดครับขวางขวางบังๆเอาไว้ครับดึงฟาวไว้ก่อน จอห์นสันกลับมาเริ่มกันใหม่ครับบอลของฮันเตอร์
ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าของสวนหลวงค่ะ จารุวัฒน์ศรีหวาดค่ะ เจ้าของรางวัลดาวซันโวจากระดับดิวิชั่น 5 ชิวชิวลีกซีซั่นล่าสุดเลยในเสื้อหมายเลข28 ค่ะ ในวัย 20 ปีเท่านั้นนะ
เกมนี้ก็แน่นอนครับทางฝั่งของฮันเตอร์ครับชื่อชั้นดีกว่าชัดเจนครับสวนหลวงเองก็เลือกที่จะแพ็กเกมรับกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวมาดูครับเกมรับเหนียวๆของสวนหลวงครับฮันเตอร์จะเจาะเข้าหรือเปล่าเนี่ย มีทุ่มไกลข้ามมาที่เสาสองจะให้สมยศเครือยศเลยครับแต่ว่า สปีดเต็มที่แล้วไม่ทันนะลึกไปหน่อย เตะเปิดเกมขึ้นมาครับบอลของสวนหลวง รีเลือกบอลยาวครับโยกทิ้งมาบอลมันออกข้างไปซะก่อน กลับมาอยู่กับเมคิน บอลกลับหลังมาครับชาคิด ขาปากขึ้นมาดังกลับขวาบ้างเอาติดเครื่องแล้วตรงนี้แต่ว่า บอลมันห่างเท้านิดหนึ่งครับยังขยับเข้ามาสกัดได้ครับทางด้านของจารุวัฒน์ มาใหม่ครับวนกลับมาชาคิดขาปนะนี่ครับเจอแพ็กโซนแน่นๆของทางด้านสวนหลวงครับขึ้นมาชนในแดนกลางเลยแต่ว่าบอลทะลุมาได้ที่ปั่นขวาโอ้โหปั่นตรงนี้ แม่บอลใสๆเข้ามาได้ลุ้นเลยครับ ทางด้านของณัฐิพงษ์นะใกล้เคียงครับ นี่ก็เป็นหนึ่งคนที่เพิ่มเติมเข้ามานะของทางด้าน HUNTER FC ในฤดูกาลนี้นะ ถือว่าน่าสนใจครับ บอลยาวๆเข้ามาแม่เก็บบอลไม่อยู่ครับทางด้านของคุณเบียร์ จากกิจแซ่อ๋องนะฮะ กลับมาประจำการในตำแหน่งศูนย์หน้าอีกครั้งหนึ่งครับ มาแล้วว่าห่างหายไปนานเหมือนกันสำหรับทางด้านของจักริดนะ มีเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วแต่ว่าตรงนี้จมูกไปครับย้อนกลับมาสวยๆพยายามจะยิงอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ไม่รอดแล้วครับ โอ้ดูครับ บอลนี่จังหวะเริ่มมาจากจักริดแล้วครับที่จมูกไวครับอ่านออกก็บอลมันจะทะลักมาครับ เป็น HUNTER ขึ้นนำนะครับ 1-0 ครับ ดูครับไปเก็บมาได้ครับแล้วยกมาให้สมยศกระโดดยิงจังหวะแรกจะเข้าอยู่แล้วแต่ว่าจารุวัฒน์สกัดแต่ว่าก็ยังมาเข้าทางคนของสมยศครับ ชาร์จจ่อๆเข้าไปครับไม่รอดอยู่ดีครับสำหรับสวนหลวงครับ แล้วเกมตามหลังแบบนี้นี่ไม่มีทางเลือกแล้วครับพวกเขาจะต้องเล่นเกมรุกบ้างฮะ
ค่ะ นำทีมโดยพี่โต้งวัชระสุวรรณเกตเจ้าของรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมจากระดับดิวิชั่น 5 ชิวชิวลีกล่าสุดนะคะจะแก้เกมยังไงค่ะพี่โต้งอ่ะ
จังหวะป้องกันของวีรวัฒน์นี่ก็พยายามเต็มที่นะแต่ว่าไม่รู้จะหยุดยังไงเลยครับจ่อขนาดนั้นเนี่ย แต่เปิดเกมขึ้นมาครับ จะเล่นบอลสั้นแต่ว่าจากกิจนี่ขึ้นมากดดันนะ สุดท้ายตัดสินใจบอลยาวแทนโยกเข้ามาใส่ก็ยังเอาชนะชาคิดไม่ได้แล้ว แล้วหนุนเข้ามาเลยครับเอ้าแล้วลูกอากาศอีกแล้วโอ้โหมีปัญหามากๆเลยครับเซนเตอร์แบ็กของสวนหลวงครับ อ่านจังหวะไม่ดีเลยนะแต่ว่ารอบนี้ที่จักกิจเล่นไม่ได้ โอ้ต้องระวังเลยครับวีรวัฒน์วันนี้เขาผิดพลาดเยอะครับ โดยเฉพาะลูกอากาศนะ โอ้แล้วคุณนาคุณตานี่คือ กัปตันทีมของทางด้านอันดามันไม่ใช่เหรอฮะวีรวัฒน์เข็มทอง น่าจะเล่นกับทีมงานสวนหลวงด้วยนะผมเห็นแกมาซ้อมอยู่ตลอด ไปดูบอลตรงนี้ก่อนจังหวะหลุดขึ้นมาอีกย้อนสอนกลับมาตั้งเท้าแปะใส่ชนเสาจะซ้ำอีกหนึ่งดาบไม่ได้นะครับฮันเตอร์ครับน่าจะฝังนะแต่ว่าจากกิจคราวนี้นี่ ไปกดใต้บอลเลยครับเหินข้ามคานเนี่ย โอ้โหดูครับบอลแรกไปชนเสาครับบอลสองจากกิจยิงขวาไม่ผ่านยิงซ้ายครับข้ามคานไปเอง เราชาคิดไปเสียฟาวบ้างครับตรงนี้จะได้ลุ้นจากลูกนิ่งแหละ ตรงนี้รอสัญญาณเนี่ย เรียกปั่นเองครับ แม่จังหวะยิงไม่ได้ลุ้นเลย แล้วดึงช้าเลยครับ ทางด้านของชนาทิพย์นะฮะ เหลือบอลสั้นครับอยากได้ต้องมาไล่แล้วทางด้านของสวนหลวงครับ ตั้งโซนแบบเดิมไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเกมตามหลังอยู่เนี่ย โอ้โหแล้วดูครับบอลยกมากี่ทีนี่มีปัญหาตลอดครับแนวรับของสวนหลวงครับ
ณสนาม2มีผู้เล่นของเกมเวิลด์การบาดเจ็บค่ะพี่เพชรผู้จัดการทีมไดมอนด์ก็สปิริตยอดเยี่ยมนะเข้ามาช่วยปฐมพยาบาลเลยค่ะ เป็นสุรเชษฐ์อินจันทร์กัปตันทีมของเกมเวิลด์ที่มีการบาดเจ็บนะเจ้าตัวก่อนหน้านี้มีการบาดเจ็บเรื้อรังอยู่แล้วด้วยค่ะต้องขยับออกมาพักก่อน
กลับไปดูสนามหนึ่งกันก่อนตรงนี้บอลจะขึ้นเกมลุกก็ยังไม่แม่นเลยครับโอ้แล้วติดเครื่องมาบ้างขึ้นมาทางกลับขวาครับฮันเตอร์แทงทะลุต่อมายังทันหรือเปล่า ไปเก็บมากับสมยศแต่ว่าเล่นต่อไม่ได้เอ้าแต่สมยศยังขยันครับเกือบจะป้ายให้เพื่อนได้เนี่ยเกมสวนขึ้นมาบ้างสวนหลวงขึ้นมาทางกลับซ้ายครับ ยกหนีมาได้สองแล้วจับม้วนออกมาเอากลายเป็นเสียบอลสมยศหลุดมาสองคนถวายต่อมาให้ลูกนี้แต่จักริดยิงไม่ติดเต็มๆเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อ แล้วสุดท้ายโดนเคลียร์ทิ้งไปได้ครับ โอ้มหัศจรรย์จริงๆครับจักริดครับ ยิงลูกนี้ครับโอ้โหใครเห็นก็ว่าโดนเนี่ย ช็อตนี้นี่ใครเอาไปทำมีไหมหน่อย เอ้าแต่ว่าเมคินตรงนี้ไปตัดบอลมาได้ขึ้นมาอีกแล้วมีจักริดให้เลือกแต่เมคินฝืนไปหน่อยครับโอ้ จารุวัฒน์ไปแย่งมาให้ครับแต่ว่าพยายามจะออกบอลต่อครับก็ยังไปข้างหน้าไม่ถนัดเนี่ย ประตูหมายเลขอะไร
คุณบังแวบอกฮันเตอร์พี่เบียร์สู้ๆนะคะส่งกำลังใจให้สนามหนึ่งค่ะ
มีคอนเทนต์แล้วในของพี่เบียร์นะฮะหนึ่งช็อตไปแล้วจังหวะยิงไม่ติดเซฟของวีรวัฒน์นะฮะ
ค่ะ FC ใครก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะถ้ามีเวลาเดี๋ยวฝ้ายประกาศให้ค่ะ
แล้วทำดีครับตรงนี้วีรวัฒน์เริ่มจะมั่นใจแล้วครับหลังจากที่เซฟลูกของจักริดได้นะฮะระยะเรียกว่าไม่เกิน3หลาแน่นอน ขึ้นเกมมาอีกแล้วสวนหลวงจี้ต่อมาตรงนี้ชาคิดเข้ามาถึงบอลครับจิ้มทิ้งไปเลย ไม่เปิดโอกาสให้เล่นแล้ว บอลทุ่มเข้ามาชาคิดบังเอาไว้ครับฝากมาที่เมคินเมคินมองแล้วโยกข้ามแกนมาสวยๆพักอกหนึ่งจังหวะแต่เล่นต่อไม่ได้ครับจักริด แต่บอลสองก็ยังแกะออกมาไม่ได้ครับทิติพงศ์ โยกเข้าในมาครับวนกลับมาที่จักริด สวนหลวง ต้องใช้พลังหนุ่มแล้วครับฮึดพอหรือเปล่าตรงนี้ไปแย่งมาได้ด้วยอ้าว ปั๊มเอาชนะมาได้ครับ วนกลับมาที่นาทียกทิ้งมาในแดนหน้าครับแต่ว่าบอลมาถึงทางด้านของชนาทิพย์แล้วครับ เอ้าตรงนี้ ตัดสินใจยังไงเอ่ยทางด้านของชนาทิพย์เกือบแล้ว เหมือนลังเลเล็กน้อยด้วยนะฮะ บอลยาวเลยครับ ยกข้ามมาคราวนี้โดนหนุนข้ามฝั่งกลับมาแม่นด้วยเป็นบอลของสวนหลวงแล้วยิงตวัดตามน้ำเลยชนาทิพย์ยังยืนตำแหน่งดีครับ แล้ววีรวัฒน์เข็มทองตอนแรกแกเล่นเหมือนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะแต่ว่าตอนนี้แกขยับไปเล่นเป็นศูนย์หน้าแล้ว หน้าสองแล้วครับทางด้านของสวนหลวงเปลี่ยนแผนทันทีฮะหลังจากเกมตามหลังฮะ ผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกมาแล้วตอนนี้พี่โต้งต้องเริ่ม active แล้วครับลูกทีมเริ่มจะ เรียกว่าขยับน้อยลงเลยผ่านเกมไป10 นาทีเนี่ย
ค่ะด้านสนาม2ค่ะไดมอนด์ FC ออกนำเพิ่มเติม 2-0 จากธนพัฒน์คนเดิม 2 ประตูรวดเลยค่ะ 2-0
โอ้แล้วจารุวัฒน์ทิ้งมาสวยๆแล้วตรงนี้ตามตีเสมอเรียบร้อยโอ้ย1-1อะ
โอ้ ย
โอ้เรียกว่าข่มยับยับเลยครับแต่ว่าพอทำเพิ่มไม่ได้ครับทางด้านของฮันเตอร์ครับมาโดนทีเด็ดของสวนหลวงเข้าไปแล้วฮะ
โอ้1-1จากจารุวัฒน์ศรีหวาดค่ะ
เป็นจารุวัฒน์ครับที่จ่ายเปิดเข้าไปให้ คนยิงนี่น่าจะเป็นนาทีแล้วครับถูกต้องนาที สีมัสมิงเนี่ย มัสมิงนี่แหละ
มัสมิง ประตูตีเสมอจากนาทีสีมัสมิงค่ะ 1-1 ในสนาม1เกมกลับมาเสมอกันแล้วค่ะ
เอาละครับสวนหลวงบอกไม่รู้แหละชื่อชั้นอะไรไม่เกี่ยวเกมนี้มันน็อกเอาท์นะแพ้คัดออกอย่างเดียวเนี่ย โอ้เราสู้ครับตรงนี้แต่ว่าไปแกะมาได้แล้วเมคินจะพาขึ้นมาต้องเบรกไว้ก่อนตัดเข้ากลางมาข้ามมาที่สมยศ จะไปต่อจารุวัฒน์เหลี่ยมดีครับโอ้โหนี่ครับ โอ้แล้วดูก็ไปดักมาแบบสวยๆเลยจารุวัฒน์โอ้โหเนี้ยจริง ปากต่อขึ้นมากล้าเล่นแล้วครับตอนนี้โอ้ไม่มีกลัวแล้วสำหรับสวนหลวงครับหลังจากตีเสมอได้กลายเป็นฮันเตอร์ต้องระวังแล้วครับเหมือนไปปลุกเสือให้ตื่นเลย เอาแล้วครับสวนหลวงตอนนี้ เล่นแบบใจมันมาแล้ว ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเปรี้ยวเต็มที่เลย ทุ่มเข้ามาโชว์ไม่โดนเมคินขกที่มาได้ครับสมยศ เก็บได้เจอซ้อนหน้าซ้อนหลังตรงนี้มาที่จักริด1-1ไหลต่อมาให้ยังดึงช้าก่อนครับสมยศ ยังสเต็ปอยู่แต่จารุวัฒน์เองก็ไม่เข้าเลยครับตรงนี้จารุวัฒน์ประคองครับไปไม่ได้ครับยอมคืนหลังเลยฮะ วนกลับมาเริ่มกันใหม่ที่ชาคิด สั้นๆครับทิติพงศ์ กลับมาเริ่มที่ชนาทิพย์ครับตอนนี้กลับมาเล่นตามแผนได้แล้วสำหรับสวนหลวงครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยกลับมาเล่นเกมรับรอจังหวะสวนกลับแล้ว บอลข้ามมาเก็บลงได้เนี่ย ต้องบอกว่ามาถูกเวลาจริงจังหวะตีเสมอเนี่ย พยายามจะเปิด direct play เข้ามาเลยครับให้สมยศใช้ความสามารถเฉพาะตัวก็ยังเอาชนะแนวรับไม่ได้ฮะ ตอนแรกๆนี่เหมือนเล่นเล่นไปแล้วก็เกร็งไปด้วยนะของสวนหลวงนะแต่ว่าตามตีเสมอได้ปุ๊บนี่โอ้โหเรียกว่าเปลี่ยนเลยครับ สีหน้าแววตาของผู้เล่นนี่เปลี่ยนทันทีเลยนะพอตามตีเสมอได้ปุ๊บใจมาฮะ นี่นะครับอย่างที่เขาบอกว่าตีงูต้องตีให้ตายเลยครับมันคืออสรพิษดีๆนี่เองสำหรับสวนหลวง อ่ะตรงนี้ไปแกะมาได้ครับวีรวัฒน์ป้ายต่อขึ้นมาแต่ว่าไม่มีใครครับในแดนหน้าครับบอลวนกลับมาอยู่ที่ฮากิมิง ฮากิมิงติดเครื่องหนีจารุวัฒน์มาได้แล้วแล้วมือครับโอ้ เอาไม่อยู่ครับยอมดึงเลย เป็นบาริวัฒน์นะฮะ จารุวัฒน์นี่ไปไกลแล้วตรงนี้เป็นบาริวัฒน์ชื่อคล้ายๆกัน
ค่ะบาริวัตรรับไปเหลืองไปค่ะ สนาม1เสมออยู่ 1-1 นะคะส่วนสนาม2ไดมอนด์นำอยู่ 2-0 เกมเวอร์ค่ะต้องเร่งเครื่องแล้วนะเกมเวอร์
มาดูฟรีคิกของชาคิดกหปนาครับ เปลี่ยนจุดข้ามมาเมคินตั้งป้อมยิงพุ่งเข้าใส่โอ้โหบอลแรงมากฮะ ดีไม่เข้ากรอบครับวีรวัฒน์นี่ก็เช็คเหมือนกันนะ เราเลือกบอลยาวเลยครับวีรวัฒน์เปิดพุ่งเข้ามาเอากลายเป็นว่าโดนโฉบทิ้งไปก่อนบอลยังไม่ออกด้วยชนาทิพย์มาช่วยสกัดทิ้งมาแต่ว่าหน้าประตูไม่มีผู้รักษาประตูอยู่แล้วครับพยายามจะยิงสวนเข้าไปครับ จารุวัฒน์นี่ปีเข้ามามีความเร็วนะฮะชาคิดเองก็ต้องระวังเลยครับเจอผู้เล่นอย่างจารุวัฒน์นี่ช้ากว่าสเต็ปหนึ่งนี่เสียฟาวล์แน่นอนเนี่ย มาทุ่มครับฮากิมิงทุ่มไก่ ทุ่มเข้ามาเล่นไม่ได้เอาแต่ว่ามีคนล่วงลงไปแล้วผู้ตัดสินว่ายังไง น่าจะให้ฟาวล์แล้วครับทางด้านของสมยศครับนี่ครับ ขยับมาแท็กไม้แท็กมือเลยฮะสำหรับวีรวัฒน์เข็มทอง ไปดูฟรีคิกของฮันเตอร์กันอีกครั้งหนึ่งฮะ รอบนี้จะเล่นยังไงเอ่ย อยู่ที่บอลนี่คือณัฐิพงษ์หัสนีนะฮะ ขยับนับ9แล้วตรงนี้เล่นสั้นมาชาคิดโอ้โหเพื่อนจ่ายบอลแบบนี้ชาคิดนี่โอ้โหเสียหลักเลยฮะแต่ว่าก็ยังฝืนยิงออกไปก่อนแล้ว ให้แบบมันเหมือนกับยัดใส่เท้าเลยฮะ ยิงไม่ถนัดนะฮะ เราเลือกบอลสั้นด้วยสวนหลวงตรงนี้วางต่อมาเอาจารุวัฒน์เสียหลักแล้วโอ้โดนจับแฮนด์บอลซะอย่างนั้น โอ้ตรงนี้นี่เร็วกว่าชัดเจนนะฮะหนีนะของชาคิดมาได้แล้ว นี่ถ้าไม่ลื่นซะก่อนนี่มีโอกาสได้โฉบแล้ว เราไม่ถอยด้วยตรงนี้ ถ้าไม่ถอยก็ต้องเรียกกำแพงแล้วแต่ตรงนี้ถอยให้ครับจารุวัฒน์ครับ ชาคิดยกเข้ามาแล้วบอลเอายังไม่ออกด้วยไปทุบทิ้งมาได้ครับ มาสองทิ้งมาชาคิดไม่กล้าเล่นเหมือนกันตรงนี้เจอจารุวัฒน์เข้ามากดดันนะแล้วฮากิมิงดีต่อพยายามจะปีนข้ามฝั่งมาเลยครับ นาทีครับเข้ามาช่วยซ้อนครับสกัดทิ้งไป มีวีรวัฒน์อีกไหม มาทุ่มครับเมคินทุ่มข้ามฝั่งมาวีรพัฒน์ออกมาต้องระวังครับไม่มีใครอยู่แล้วตรงนี้แล้วบอลลงๆโขกหนุนออกมาเฉยเลยครับโอ้ฮันเตอร์ โอ้แทนที่จะสะบัดเข้าไปเนี่ย เหมือนพยายามจะคืนย้อนสอนมาให้เพื่อนเล่นเลยครับแต่ว่านั่นแหละเอาใหม่เมคินทุ่มเข้ามาเสาสองตรงนี้จารุวัฒน์มาช่วยแล้ว เป็นบาริวัฒน์นะ มันวัดเหมือนกันหมดแล้วตอนนี้ ฮากิมิงทุ่มไกลครับตรงนี้โยนโขกทิ้งแล้วมาเข้าทางพอดีเลยจารุวัฒน์จับบอลลั่นไปอย่างนั้น เก็บสวนขึ้นมาครับสมยศจับบอลแรกไม่ดีเจอหนุนทันทีทิ้งไปที่ว่างครับแต่ว่าจารุวัฒน์บอกไม่ไหวลูกนี้ ลึกไปหน่อย เก็บเดินทางเข้าสู่ช่วง3นาทีสุดท้ายครับยังคง1ประตูต่อ1เลยฮะ จบแบบนี้จะอาศัยการโดนจุดโทษนะฮะตัดสินกันแบบ1-1ครับ sudden death อย่างที่บอกครับนี่คือเกมในรอบน็อกเอาท์32ทีมสุดท้ายเลยครับ
ค่ะส่วนด้านสนาม 2 มีประตูตีตื้นของเกมเบอร์จากสาเรศเพชรพงศ์ค่ะ 1-2 นะคะ แล้วในสนาม เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ
มันจะมีการบาดเจ็บนะ
ค่ะแล้วถ้าผู้ตัดสินไม่มั่นใจก็สามารถร้องขอ VAR ได้เช่นกันค่ะ
อ่ะ ตรงนี้ขอดูแล้ว
แล้วผู้ตัดสินร้องขอ VAR แล้วสนาม 2 ค่ะ ดูว่าจังหวะที่เกมเบอร์ยิงประตูตีตื้นนะคะ จากสาเรศนี่มีการฟาวล์หรือมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหรือเปล่านะเป็นประตูหรือไม่ค่ะลูกนี้ค่ะ
ผู้ตัดสินไปไหนฮะจัดปลั๊กดูที่จอได้เลยสนามสองมีจออยู่แล้วตรงนี้
เชิญตรงนี้เลยนะคะเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเรากลับไปดูสนามที่หนึ่งกันก่อน ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะฮะช่วยเฉยๆเกมของฮันเตอร์ครับ นติพงศ์ฝากต่อมาเอาจับบอลลั่นกันมากีมิงแล้วจารุวัฒน์ตัดมาได้ไหลถวายไปแต่ว่าชนาทิพย์ออกมาเร็วพอครับไม่ยังอ่านเกมขาดครับเกมสวนกลับมาครับเมคินฝืนมาตรงนี้ทะลุมาหนึ่งคนจะไปต่อด้วยนะดูจารุวัฒน์จะโอ้โหจากหน้ามาหลังเลยนะ เห็นจารุวัฒน์แล้วนึกถึงเวนูนี่เลยนะ ขยันมากๆเนี่ย โอ้โหที่ว่าการมีผู้เล่นแบบจารุวัฒน์อยู่ในทีมที่ทำให้เพื่อนฮึกเหิมเลยครับ
ค่ะ
จารุวัฒน์วิ่งเพื่อนก็ต้องวิ่งตามเลยฮะ
ดาวซันโวจากดิวิชั่น 5 นะจารุวัฒน์ค่ะ
ตรงนี้เบียดมาเอาบอลมาเข้าทางนี้กระโดดข้ามไปเองครับโอ้โหสมยศ
ค่ะด้านสนาม2ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วได้ทำการ VR checking เรียบร้อยแล้วให้เป็นประตูแก่เกมเบอร์ค่ะ
ตรงนี้ที่บอลมันตกเป็นใจแล้วเนี่ยนะสมยศครับแต่ว่ากระดกลูกนี้จะให้ข้ามตัววีรพัฒน์เลยฮะ
นั่นหมายความว่าตอนนี้ค่ะสนามที่
กลายเป็นข้ามคานไปเลย
1 นั้นเสมอกันอยู่ 1-1 ส่วนสนาม 2 เกมเบอร์ลดช่องว่างลงเหลือประตูเดียวแล้วเนี่ย1-2 จากสาเรศค่ะ
แล้วตรงนี้เข้าช้าเอาแล้วครับผู้ตัดสินจะว่ายังไงครับสมยศเรียกมาแล้วด้วย โอ้โหตรงนี้ถือว่ายังโชคดีทางฝั่งของสมยศครับ นึกว่าโดนซะละ นี่ครับจังหวะออกบอลไปแล้วนะครับโอ้โหไปย่ำใส่ครับในของสมยศครับเสียฟาวไปฮะ
ค่ะก็ต้องระวังเลยค่ะคุณออฟบอก FC เบอร์ 8 ทีมฮันเตอร์นะคะเทพเบียร์จากกรีดนั่นเองคุณสุรชัยบอกชมจาก8ริ้วฉะเชิงเซาครับขอบคุณนะคุณสุรชัย เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาแล้วก็ทีมงานของเราค่ะ
เปิดเกมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับสวนหลวงยกทิ้งมาเอามีพื้นที่ด้วยที่3คนครับเก็บลงได้นะบริวัตรฝากต่อมาจารุวัฒน์มองแล้วจะเปิดยัดเข้าไปบอลยังไม่ออกด้วย แล้วแยกกันอยู่จารุวัฒน์โอ้โหคล่องมากครับตรงนี้ดูความเร็วของแกครับฝากกลับมาได้ทิ้งที่บริวัฒน์ตรงนี้โดนเคาะไปทีหนึ่งผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ยังลุยอยู่ครับขึ้นมาทางกลับขวาบ้างทิ้งต่อมาเข้าข้อพอดีเรายิงลูกนี้ก็โอ้โหมันติดแล้วครับ นี่ถ้าไม่มีตัวบล็อกนี่หายแน่นอนครับโอ้โหจ่อโคตรๆเลย ดูครับบอลมาของสวนหลวงครับหน้าได้ครับจังหวะนี้ ต่อเนื่องครับเก็บลูกของสวนหลวงครับในช่วงทดเวลา แต่มุมเปิดอัดมาเสาแรกมาวิ่งประคองกันมาครับไม่มีใครได้เล่นเลยแต่ว่าเหมือนจะโดนสกัดเนี่ย ยังอยู่ครับลองกันใหม่ทางด้านของสวนหลวง ยกเข้ามาเสาสองข้ามมาถึงด้วยเอาบอลลงได้ยิงหักกลับเข้ามาโอ้ชนะที่มันอยู่ พยายามจะซ้ำอีกทีรอบนี้ไม่ได้แล้วแหละ เอาเรือบอลยาวเลยครับชนะทีมความยาวๆเข้ามาใส่มาแต่ยังโขกทิ้งออกมาครับ เอาละครับบีบหัวใจแล้ว หนึ่งประตูนี่ดีพอที่จะตัดสินเกมแน่นอนนะในช่วงเวลาแบบนี้ครับ ไม่กินทุ่มข้ามเข้ามากดดันหน่อยตกพื้นหลุดออกหลังไปพร้อมกับสัญญาณนกหวีดครับต้องอาศัยการดวลจุดโทษแล้วครับเพื่อตัดสินหาผู้ชนะครับเสมอกันในเวลาครับ1-1ฮะ เอาละครับไปดูการดวลจุดโทษกันของฮันเตอร์กับสวนหลวงครับเป็นฮันเตอร์ที่ยิงก่อนครับเลือกส่งเมคินลุนไรออกมาทำหน้าที่ครับ จะดวลกับวีรพัฒน์แหละ ยิงมาขึ้นนำครับฮันเตอร์ FC แล้วยิงไปติดด้วยโอ้ยแม่คิน แล้วว่าน่าจะเป็นคนที่ชัวร์ที่สุดคนหนึ่งแล้วครับของทางด้านฮันเตอร์ครับแต่ยิงไปติดแบบนี้เท่ากับว่าคนต่อไปมีโอกาสจะตัดสินเกมนี้แล้วส่งจารุวัฒน์ออกมาทำหน้าที่ ยิงเพื่อปิดเกมนี้ ในขณะที่ชนะทิพย์ต้องเซฟนะครับเพื่อให้ทีมได้ลุยกันต่อครับ
ธนาทิพย์เซฟเพื่อไปต่อ
แล้วกดลูกนี้โอ้โหเช่นคานเข้าไปเลยเรียบร้อยครับขอเสียงตบมือด้วยครับเป็นสวนหลวงครับเข้าสู่เกมรอบ16ทีมสุดท้ายครับ
โอ้ย โอ
เรียกว่าล้มยักษ์ครับเอาชนะตัวเต็งอย่างฮันเตอร์ไปครับ
้ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮันเตอร์ต้องโบกมือลาไปก่อนค่ะ
แล้วดูครับ